ชาดกชาติที่ 244 ฆตาสนชาดก นกหนีภัย ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ศิลปินจงจิตสายลมเย็นเป็นผู้ลำผู้ร้อง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า อย่าอยู่ในที่มีภัยอันตราย พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า ชีวิตจะอยู่ได้ที่ใดพึงได้เท่านั้น ไม่พึงให้ที่อยู่ขาตนเอง จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย ละนอน โอ้ย ละนอน เสียงเอ้ยเสียงวิวนกห้องกลางดุงเป็นบอน บอน ยามสิกลับหางนอนตาเว้นตกนอคำคอย อ่อนซ้อนดี หมัวนกกา บินมาแล้ว กาเซวหาเสียงกาเอ้ย โอ้ยนาโอ้ย โอ้ย ละนาน ผ้าสิจักกล่าวเรื่องนิทานเก่าฝูงนก องค์พระโพธิสัตว์เฮาได้เกิดเป็นสมัยกี่สักกุณาฝูงนี้อาศัยไฟน้อย ปาน ย้อนลงไปฟังน้ำหน้าที่กวางว่ากวางวัง น้ำนั้นเป็นบ่อนยังพญานาคใจหิน มีใจผิดศีลธรรมบ่ขลำนอกความใหม่ นกหลายๆบินมาแล้วยามนอนนอคอย คำ ขี่ลงไปใส่น้ำตามพื้นหมู่มัน พญานาคอยู่ใต้ใจเดือดโมโห ปาดที่โท ซุ่มนกสั่งทำกูได้ แผงฤทธิ์ไฟลำใหม่ในนาทีนอกกลางแกง ออกเป็นเสียงสาดพุงทั้งหอนได้หวนเฮ ฝูงนกอยู่บ่ได้กะไวไวบินหนีตายกะมีเรนอลูกมันน้อยยังน้อย แต่ก่อนเป็นไฟใหม่ยำใดเอาน้ำมอด ไฟกะจอดอยู่ใด บ่มีดื้อว่าใส่กัน บาดไฟใหม่น้ำนั่นเอายังมอดสิเป็นผล นกเลยขนกันหนีสนันเนื่องเครื่องหอน ตายข้าคอนกับปานนั้นหนีบ่ทันไฟลวก ก่อน ตัวอ่อนๆบินบ่ได้ พากันให้ว่าสัวแซว ธรรมะเรื่องนี้แล้วเพิ่นใครออกมาสอน อย่าอยู่กันในไหน บ่ปลอดภัยระวังไว้ มีคาถาสอนไว้คำบาลีเพิ่นสอนกล่าวยะหึชิเวตะหึคัสสีนะนิเกตะหึโตสิ ชีวิตเฮาสิอยู่ได้ในที่บ่เสียงภัยชีวิตสิอยู่ได้ในบ่อนบ่พอตาย นกทั้งหลายเลยจำชื่อเอามาใส่ จังขอลำลงไว้ในนิทาน ตอนนี้ ก่อน ยังมีหลายนอมากล้น สิพาเบา กล่าว แถลง ดังแหง โอ้ยโอ้ยนาโอ้ย โอ้ย ละนาง
พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า ชีวิตจะอยู่ได้ที่ใดพึงได้เท่านั้น ไม่พึงให้ที่อยู่ขาตนเอง